วันนี้จะมาลุมพี่เอ็มกันนะครับ
สับสนนะตอนนี้สับสน
เนี่ยมาโคมไปไหนอะพังแล้ว
ยังไม่ได้เปิดใช้มาโคกูสำหรับ
ใช่เปล่า
เล่นสไนเล่นยากเว้ยมาโคอะ
โอ้ยระเบิด เอ้าระเบิดใครวะ เอ็มดอก นั่นนะมาโคแล้วชัดเลย
เฮ้ย3-1 3-1 อันเนี้ย
เอ็มมึงต้องตาย มึงตายแน่เอ็มมึงโดนไล่ยิงแล้วมึง ตายแน่มึงโดนไล่ยิงแล้วเอ็ม มึงโดนไล่ยิงแล้วเอ็ม เรียบร้อยเอ็มเรียบร้อย
โอ้ยยังไม่ทันไอ้สัตว์ เห็นแล้วแม่งไม่ทันไอ้เหี้ย ดึงตึดึงมา
อ่ะเนี่ยไอหัวกะโหลกอยู่ไหนวะ
ตึดึงตึดึงอะไร
หัวกะโหลกอยู่ไหนวะ
โยง หน่อย
คิดสายล่าซิ่งมาอีกไอ้สัตว์ ตายเลยเลย
เฮ้ยไม่เหี้ยแล้วนะเอามานะฮะตอนนี้
น่าอ้างอย่าเอ็มอย่า
ถึงกับตาย
โอ้โหย
กูไม่ไปอ่ะ
นุกเจาะได้เจาะเลยเฮ้ยเดี๋ยวเอ็มมาหลังนะเว้ยนุกเฝ้าไว้ พี่เอ็มอยู่ไหนครับพี่เอ็มอยู่ไหนครับ
มีเชี่ยนี่อีกแกเกลียดมากเลย
ใช่เปล่าเอ็ม
นะ เฮ้ยสามดาวหนีอ่ะ
ปล่อยแม่ง โอ้ยดอกทำอะไรกันน่ะ ปล่อยให้สามเพชรนำได้ไงอุ้ย ไม่แดกหรอกนุก
เฮ้ยหัวสามตัวยังไงเนี่ยทีมเราเนี่ย
ไม่แดกหรอกนุก เอ็มมึงโดนนุกแย่งเป็นยังไงวะ เฮ้ยเอวะนุก นี่อะ เมื่อกี้กูทำอะไรวะ ตัดมือสมองสั่งการช้า
ถามตายอย่างเงี้ย ใครมันวางเห็บหมาวะ เอาหงลองหงลอง
ไม่แดกแล้วหงทองอะ น่ะพี่นุกเก็บไปไงล่ะ
เออ มาโดมาโด โอ้ย เอาแม่งสายเหลืองด้วยเต็ม
อ้าว คนไทย SMY ท่านคือใครท่านมายิงหัวเราได้ไง
โอ้โห
อยู่แต่ฐานชิบหาย
เราสับสดกันนะฮะ
นุกแตกนุกแตก แตกนี่นุกแตกนี่
เอออามาดอนมันโหดรอบนี้9-1เนี่ย
เดี๋ยวก็9และ2คนเลยนะ
อามาดอนในห้องนั้นเนี่ยในห้อง
อ้าวน่ะนะ มึงยิงอะไรของมึงอะ น่าเห็นไหมนะเออ เอ้ยไป10แล้วว่ะ
นี่มันโปรชัดๆเนี่ยอามาดอนเว็บไหนไม่รู้วะเว็บเดียวกับเต็นท์มั้วะ